เบิ่งเนาะพี่น้อง มื้อคืนนี่หากินอยู่นี่เนาะ แล้วก็เห็นฮอยไปอยู่นี่เนาะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งนำกันเลยพี่น้อง นี่ ฮอยมันจะขึ้นไปทางนี้เนาะพี่น้อง นี่เลยพี่น้อง เอาจับ ถ่ายปื้ม เบิ่งพี่น้อง ป๊า กะสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้กะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคำปันบ่าวลาหู่เนาะ มื้อนี้ข้าพเจ้าก็มาหาอันนั้นเต่าเนาะพี่น้อง โตเต่าเนาะ เต่าในป่าเนาะพี่น้อง คือว่ามื้อคืนบ่าวปันไปเลาะนี่ เห็นอันน่ะฮอยเนาะ ฮอยตีนของมันเนาะ ก็เลยว่าตอนเช้าก็มาซอกเบิ่งเนาะพี่น้อง โอเค เฮามาเบิ่งนำกันเลยพี่น้อง ไปติดตามไปเบิ่งนำกันเลยพี่น้อง เบิ่งเนาะพี่น้อง มื้อคืนนี่หากินอยู่นี่เนาะ แล้วก็เห็นฮอยไปอยู่นี่เนาะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งนำกันเลยพี่น้อง นี่ ฮอยมันจะขึ้นไปทางนี้เนาะพี่น้อง นี่ นี่ เบิ่งพี่น้อง ฮอยตีนของมันนี่ ป๊าดโธ่ นี่ ไปทางนี้แล้วพี่น้อง นี่ เฮาไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้อง เบิ่ง มันจะอยู่ไสได้อะ เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง อู้ โอ้ มาหมวย อันนี้อยู่ที่ไปจับดิ แค่ตีไว้หีไว้ ถ่ายเปีย นี่ตาตีดิ นี่พี่น้อง ป๊า นี่นอนอยู่นี่นี่ ดีใจขนาดเลยพี่น้อง เอาจับ ถ่ายเปีย งางามเนาะ เบิ่งพี่น้อง ป๊าด เบิ่ง ถ่ายเปีย โจ้ ถ่าย นี่ งาลิเกวิ ถ่ายเปีย นี่พี่น้อง มื้อคืนอันข้าพเจ้าซอแต่อยู่ลุ่มเนาะพี่น้อง โตเต่าใหญ่สุดเลยพี่น้อง อันนี้เต่าในป่าเนาะพี่น้อง ป๊า โคตรใหญ่เลยพี่น้อง อันนี้โตกลางซื่อๆเนาะพี่น้อง ยังบ่ใหญ่หลายเทื่อเนาะพี่น้อง ปีแล้วปีก่อนน่ะข้าพเจ้าเห็นก็ โอ้ ใหญ่กว่านี้แหละพี่น้อง อันนี้คือเต่าในป่าเนาะพี่น้อง เต่าอันนั้นอยู่ในป่าเนาะ เป็นเต่าเหลืองเนาะพี่น้องนี่ สีมันก็เหลืองๆนี่พี่น้อง โคตรใหญ่เลยพี่น้อง ดีใจสุดเลยมาเห็นก็ ไป เอากลับไปให้พี่น้องได้เบิ่ง อยู่ เชื่อเลย อยู่กับพ่อตาติอยู่